สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ระเบิดฟอร์มล่าดาวยิงอิซัคส่งสัญญาณอยากย้ายนะครับปืนใหญ่โดดร่วมวงล่าเอเกติเก้ ลิเวอร์พูลจะเลือกใคร ปฏิบัติการเสริมทัพของลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับหลังจากความมิล็อกเกอร์เกตแบ็กซ้ายพลังม้าเข้ามาเติมเต็มแนวรับได้สำเร็จ แต่ภารกิจสำคัญยังไม่จบสิ้นนะครับเมื่อเป้าหมายเบอร์หนึ่งก็คือการหากองหน้าตัวเป้าเข้ามาถล่มประตูคู่แข่ง การมาของฟลอเรนเวียตจะทำให้แนวรุกของอาร์เนสล็อตมีมิติมากขึ้น แต่การมี เบอร์เก้าขนาดแท้จะช่วยให้ยกระดับความเฉียบคมและเพิ่มทางเลือกในการจบสกอร์ได้อย่างมหาศาลนะครับ ฮูโกเอเกติเก ศึกชิงดาวยิงเลือดใหม่ สนามการแข่งขันเพื่อคว้าตัวฮูโกเอเกติเก หัวหอกดาวรุ่งจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกำลังระอุสุดขีดนะครับเมื่อล่าสุดมีรายงานข่าวสุดช็อกว่าอาร์เซนอลคู่แข่งตัวฉกาจในพรีเมียร์ลีกก็ได้กระโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวกองหน้าในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้อีกด้วย ตามการรายงานจากสื่อในเยอรมนีอย่างเบล มิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่ต้องการกองหน้าตัวจบสกอร์คนใหม่เข้ามาสู่ทีมอย่างเร่งด่วนหลังจากพลาดเป้าหมายหลักก่อนหน้านี้ แต่ลิเวอร์พูลมีข่าวดีเชลซีซึ่งเคยให้ความสนใจเอกิติเก้ได้ถอนตัวไปแล้วทำให้เส้นทางของหงแดงดูจะสดใสขึ้น แต่ก็ต้องเจอกับค่าตัวที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตั้งเอาไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยราคาที่มหาศาลเช่นนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่เจ้าตัวจะยังคงอยู่กับต้นสังกัดเดิมต่อไป แถมแฟรงก์เฟิร์ตยังได้โควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นทำให้เขาไม่จำเป็นนะครับต้องรีบร้อนปล่อยตัวนักเตะคนสำคัญอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงที่พร้อมย้าย อีกหนึ่งกองหน้าที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดคืออเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงฟอร์มร้อนแรงจากนิวคาสเซิล ซึ่งล่าสุดมีข่าวลือที่ทำเอาแฟนบอลหงแดงหูผึ่งเมื่อจาลูก้าดิมาจิโอผู้สื่อข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าอิซัคได้แจ้งกับสโมสรแล้วว่าเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอในการย้ายทีม อิซัคอยากย้ายออกจากทีมดิมาจิโอยืนยันแต่สถานการณ์ไม่ง่ายอย่างที่คิดนิวคาสเซิลยังคงไม่เปิดทางให้เขาออกจากทีมและพยายามรั้งนักเตะตัวหลักอย่างเต็มที่รวมถึงซันโดโตนาลีด้วย หากนิวคาสเซิลยอมใจอ่อนปล่อยตัวค่าตัวของอิซัคจะพุ่งสูงกว่าฟลอเรนเวียตที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาอย่างแน่นอน แต่ในตลาดนักเตะที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดการได้ตัวอิซัคอาจเป็นทางออกที่คุ้มค่าสำหรับหงแดงถ้านิวคาสเซิลเปลี่ยนใจในท้ายที่สุด แล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครเหมาะสมกับลิเวอร์พูลมากกว่ากันอเล็กซานเดอร์อิซัคหรือเอเกติเก้ หงใจเด็ดรอได้ไหมเอเกติเก้ต้องอดทนหากหวังใส่เสื้อสีแดงเพลิง ลิเวอร์พูลเตรียมสร้างความงานในตลาดการเตะซัมเมอร์แม้จะเสริมทัพนักเตะระดับท็อปอย่างเจมี่ฟิมปงฟลอเรนเวียตและมิลอสเกอร์เกตมาแล้วแต่ทีมหงแดงภายใต้การกุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตยังไม่หยุดช็อปเป้าหมายต่อไปก็คือการตามล่ากองหน้าตัวเป้าคนใหม่และชื่อที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือฮูโก้เอเกติเก้ดาวยิงฟอร์มร้อนแรงชาวฝรั่งเศส เงื่อนไขเดียวต้องรอให้หงแดงขายก่อนเอเกติเก้กองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งระเบิดฟอร์มสุดโหดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการซัดไปถึง ยี่สิบสอง ลูกทำไปอีก สิบสอง แอสซิสต์ซึ่งทำให้แมวมองของลิเวอร์พูลติดตามฟอร์มของเขามาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ดีลนี้ไม่ง่ายแน่ๆ ฟลอเรนซ์ พลาเทนเบิร์กนักข่าวดังจากสกายสปอร์ตเยอรมนีเผยไต่ว่าลิเวอร์พูลมีกองหน้าในลิสต์ที่สนใจอยู่ถึงสามคน คือฮูโก้เอเกติเก้อเล็กซานเดอร์อิชักและวิกเตอร์โอซิมเฮนโดยชื่อของเอเกติเก้ถูกจับตามองเป็นพิเศษ ประเด็นสำคัญคือลิเวอร์พูลจะยังไม่ปิดดีลนี้จนกว่าจะมีการปล่อยนักเตะออกจากทีมไปเสียก่อนและตัวของเอเกติเก้เองนั้นก็รับทราบเงื่อนไขนี้แล้ว แลกไหมนูนเยสกับเอเกติเก้ นักเตะที่อาจต้องเก็บกระเป๋าเพื่อเปิดทางให้ดีลนี้เกิดขึ้นคือดาร์วินนูเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยเมื่อเปรียบเทียบสถิติการทำประตูและแอสซิสต์นะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมาบอกได้ว่าสูสีแต่มีช็อตเด็ดโดยเริ่มต้นที่สถิติของดาร์วินนูเยสลงเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งนัดซัดไปยี่สิบห้าประตูกับยี่สิบสองแอสซิสต์ฮูโก้เอเกติเก้ลงเล่นหกสิบห้านัดซัดไปยี่สิบหกประตูกับอีกสิบสี่แอสซิสต์จากตัวเลขก็จะเห็นว่าเอเกติเก้ซัดประตูได้มากกว่านูนเยสแม้จะลงเล่นน้อยกว่าถึงสามสิบหกนัดแถมอายุยังน้อยกว่าและมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกไกลคำถามจากแฟนบอลทั่วโลกต้องจับตามองคือเอกิติเก้จะยอมอดทนรอให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้หรือไม่ในขณะที่สโมสรอื่นก็จ้องตาเป็นมันเกมนี้ใครจะชนะใจกันต้องรอติดตาม ขี้เหนียวเกินมาตูจวกเฮอร์เนสต้นเหตุทำพี่เสือจวดคว้าตัวเวียด โลธามาตูนะครับตำนานกองหลังไบเยิร์นมิวนิกออกโรงโจมตีฮูลี่เฮอร์เนสประธานสโมสรเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก ว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พลาดการเซ็นสัญญากับฟลอเรนเวียตจำทัพทีมชาติเยอรมันที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล เวียดนามลาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไปร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ทั้งที่ก่อนหน้านี้บาเยิร์นกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ลายเซ็นดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีไปครอบครองซึ่งมาเตอุสก็มองว่าการทำธุรกิจที่ผิดพลาดของเฮอร์เนสคือประเด็นสำคัญที่ต้องผิดหวังในดีลนี้ อดีตแข้งอินซีเล็กเยอรมันกล่าวว่าก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าผมชินกับการดูถูกของฮูลี่เฮอร์เนสแล้วและผมไม่สนใจมันอีกต่อไปแล้วเขาทำแบบนั้นมา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีแล้วผมไม่ยอมให้มันมากระทบจิตใจผมหรอกมันทำให้คุณเป็นคนจิตใจเข้มแข็งขึ้น ฮูลี่เฮอร์เนสยังคงใช้ชีวิตอยู่ในโลกของตัวเองและยังไม่เข้าใจว่าไม่เพียงแต่ฟุตบอลเท่านั้นแต่ธุรกิจก็พัฒนาไปด้วยผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตลาดผมเคยพูดถึงราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรเป็นราคาที่เป็นไปได้แต่ดูเหมือนว่าฮูลี่เฮอร์เนสจะไม่สนใจสิ่งที่ผมพูดนัก เขาสนใจแค่การโจมตีคนอื่นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความผิดพลาดของตัวเองเท่านั้นผมรู้จักตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศและผมก็ยังคงเชื่อว่าการประเมินนี้ถูกต้องยกตัวอย่างเจมี่กิตเทนมีค่าตัวประมาณหกสิบล้านยูโรและไม่ใช่นักเตะระดับทีมชาติด้วยซ้ำและเขายังมีฤดูกาลที่แย่อีกด้วย ผมทำนายเอาไว้หลายเดือนก่อนสำหรับกรณีของฟลอเรียนเวียตว่าแพ็กเกจทั้งหมดจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบล้านยูโรและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือตัวเลขในปัจจุบัน ที่บาเยิร์นสิ่งต่างๆถูกมองแค่ด้านเดียวเท่านั้นเมื่อผมนึกถึงจามัสมูเซล่าบาเยิร์นคงอยากได้เขามากกว่าที่จะจ่ายค่าตัวเวียตบาเยิร์นคงอยากได้หนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรแล้วทำไมเวียตจะมีค่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรไม่ได้ล่ะ วิลลี่เฮอร์เนสใช้ชีวิตอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาเองเขาอาจไม่ได้ติดตามตลาดการซื้อขายนักเตะมานานบาเยิร์นมิวนิกต้องการผู้เล่นที่ประเมินตลาดการซื้อขายนักเตะแบบนั้นอยู่ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าบาเยิร์นจ่ายเงินไปแล้วแปดสิบล้านยูโรเพื่อซื้อลูคัสเฮอร์นันเดสในปี สองพันสิบเก้า เฮอร์เนสควรตรวจสอบภายในองค์กรว่าทำไมบาเยิร์นและแมวมองของพวกเขาถึงไม่รู้จักนักเตะอย่างนิกเวอร์เทเมตเร็วกว่านี้ทำไมพวกเขาถึงเพิ่งรู้จักตอนนี้สลับเวอร์เทเมตฝ่ายบริหารของสตุตการ์ดทำงานได้ดีมากกว่าแต่บาเยิร์นกลับซื้อเจ้าเปาลินยามาด้วยค่าตัวห้าสิบล้านยูโรซึ่งจนถึงณตอนนี้เขาทำได้แค่เป็นผู้เล่นตัวสำรองเท่านั้นแทบไม่ได้ลงเล่นแม้แต่ในเกมที่ไม่สำคัญนี่คือปัญหาที่เฮอร์เนสควรแก้ไข แน่นอนว่ามาติอุสเป็นแฟนบอลตัวยงของเวียตและรู้สึกประหลาดใจที่ดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีตัดสินใจย้ายออกจากบุนเดสลีกาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็สนับสนุนให้รุ่นน้องร่วมชาติประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล มาติอุสกล่าวว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าฟลอเรียนคงอยากอยู่ที่เยอรมนีต่อไปอีกไม่กี่ปีเขากำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่สโมสรใหม่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงทัศนคติและภาษาใหม่ด้วยแต่การก้าวเดินครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่กลัวฟลอเรียนเวียตเชื่อมั่นในตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นเช่นนั้นจริงๆผมมั่นใจอย่างยิ่งในตัวเขาว่าเขาจะประสบความสำเร็จที่ลิเวอร์พูลและในพรีเมียร์ลีกเขาไม่จำเป็นต้องปิดบังใครหนึ่งปีก่อนฟุตบอลโลกการย้ายทีมก็มีความเสี่ยงเป็นการก้าวกระโดดไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จักแต่เพื่อนๆและครอบครัวของเขาจะสนับสนุนเขาอย่างแน่นอนมาติอุสกล่าวทิ้งท้าย หงแดงสะดุ้งประธานสปอร์ติ้งประกาศลั่นไม่ปล่อยยอคเรสแบบถูกๆ ฟาเลริโก วานราดัสนะครับประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนออกมาประกาศยืนยันว่าจะไม่ปล่อยวิกเตอร์ยอคเรสกองหน้าฟอร์มร้อนแรงทีมชาติสวีเดนออกจากทีมแน่นอนหากไม่ได้ราคาค่าตัวตามที่ตั้งเอาไว้ และก็ไม่จำเป็นต้องรีบขายแข้งรายนี้ด้วยเนื่องจากยังเหลือสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนอีกถึงสามปี โอฮองในวัย ยี่สิบหก ปีนะครับเพิ่งระเบิดฟอร์มตะบันไป ห้าสิบสี่ ประตูจากการลงสนาม ห้าสิบสอง นัดให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลที่ผ่านมาและจากผลงานดังกล่าวก็ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรอาทิอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามครับวารันดัสเปิดเผยว่ายอคเรสสามารถย้ายทีมได้แต่ต้องเป็นการจ่ายค่าฉีกสัญญาราว แปดสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นโดยกล่าวผ่านอาโบลาสื่อชั้นนำในประเทศโปรตุเกสว่าสปอร์ติ้งไม่ซีเรียสเรื่องยอคเรสพวกเราไม่จำเป็นต้องขายเขาออกไปเราผ่านช่วงที่ขายทรัพย์สินที่ดีที่สุดของเราไปแล้วถ้าคุณถามผมในวันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่วิกเตอร์ยอคเรสจะย้ายออกจากทีมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้จับตาดูตลาดการขายนักเตะผมเห็นผู้เล่นอย่างมาร์ตินซูเบมดี้ซึ่งอายุน้อยกว่าวิกเตอร์ยอคเรสหกเดือนย้ายไปอาร์เซนอลด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโรผมเห็นนักเตะสองคนในพรีเมียร์ลีกอย่างมาตูคุนยาและไบรอันเอมบิโมซึ่งเป็นกองหน้าที่ไม่มีคุณภาพอย่างวิกเตอร์ยอคเรสในความคิดเห็นของผมถูกขายไปในราคาประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแต่เรากำลังพูดถึงนักเตะอายุ ยี่สิบหก ปี ดังนั้นเมื่อพิจารณาถึงความต้องการที่เรามีเกี่ยวกับมูลค่าของวิกเตอร์ยอคเรสผมเชื่อว่าเขาสามารถย้ายออกจากทีมได้เว้นแต่ว่าเขาจะมีเอเย่นที่แย่ที่สุดในโลกซึ่งผมพบว่ายากที่จะเชื่อเพราะเขาเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก ผมจะไม่บอกว่าเราตั้งราคาเอาไว้เท่าไหร่เราได้แจ้งให้เอเย่นทราบแล้วแต่ผมรับรองเลยว่าวิกเตอร์จะไม่ย้ายออกไปด้วยค่าตัว หกสิบบวกสิบ ล้านยูโร วิกเตอร์รู้เรื่องนี้แล้วและผมอยากให้แฟนสปอร์ติ้งได้รู้และใช้ประโยชน์จากช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อพวกเขาเป็นแชมป์สองสมัยเมื่อพวกเขามีดับเบิลแชมป์เพื่อเฉลิมฉลองและอยู่กันอย่างสงบสุขมีเพียงสองสถานการณ์เท่านั้นสโมสรเคารพมูลค่าตลาดที่ยุติธรรมของวิกเตอร์และวิกเตอร์จะเติมเต็มความฝันของเขาและจากช่วงเวลานั้นเป็นต้นไปเราจะพร้อมที่จะพูดคุยหรือสโมสรนั้นไม่ต้องการวิกเตอร์และวิกเตอร์มีสัญญาสามปีจะอยู่กับสปอร์ติ้งต่อไปและเราจะมีความสุขมากประธานในวัย สี่สิบห้า ปีกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งกรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ